สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำแอปไทยประกันชีวิตตัวใหม่นะครับ วิธีเข้าแอปนะครับ ถ้าท่านที่มีการสแกนใบหน้าก็สามารถเข้าได้เลย ส่วนท่านที่ใช้รหัสผ่านก็กดเข้ารหัสผ่านไปนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีเช็คกรมธรรม์ของเรานะครับ กดซ้ายมือด้านบนสุดนะครับ คือตัวกรมธรรม์ของฉันนะครับ ก็จะมีกรมธรรม์อยู่หลากหลายนะครับ ตามที่เราซื้อไว้นะครับ อันนี้ภาคจะลองดูตัวกรมธรรม์ที่เป็นส่วนของ ยู แอล นะครับ เปิดขึ้นไปดูนะครับ เลื่อนขึ้นไปดูแล้วกดเข้าไปดูรายละเอียดความคุ้มครอง จากนั้นดูงวดที่จะต้องชำระนะครับ พอดีฉบับนี้เป็นรายสามเดือนเนี่ย มีการจะต้องถึงงวดชำระพอดี ภาคก็เลยกดดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ทีนี้ระหว่างที่จะถึงงวดชำระแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code เนี่ยพอกดเข้าไปนะครับ ช้าๆนะครับ ก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ จะมีเลข reference หนึ่ง และ สอง พร้อม ถ้าท่านจะชำระด้วย คิว อาร์ Code เนี่ย ก็ให้กดบันทึกนะครับ รูป คิว อาร์ Code นี้นะครับ เข้าไปในรูปภาพของท่าน แล้วก็ไปเข้า Mobile Banking และสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ชำระได้เลย ถ้ามีข้อสงสัยปรึกษาภาคได้ครับ